สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคำวัด ขอเสนอคำศัพท์ในวัดด้วยคำว่า
ปัจจัย ปัจจัย ในคำวัด หมายถึง เครื่องอาศัยของบรรพชิต คือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีพของพระภิกษุสามเณร เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นิสัย ปัจจัยมีสี่อย่างจึงเรียกว่า จตุปัจจัย ได้แก่ 1. จีวร คือ เครื่องนุ่งห่ม ได้แก่ ไตรจีวร ผ้าห่ม ผ้านุ่ง เป็นต้น 2. บิณฑบาต คือ อาหาร ได้แก่ ข้าว น้ำ ผลไม้ เป็นต้น 3. เสนาสนะ คือ ที่นอน ที่นั่ง คือ กุฏิ ศาลา เตียง ตั่ง หมอน เป็นต้น 4. คิลานเภสัช คือ ยารักษาโรค ในปัจจุบันเงินที่ถวายพระหรือวัดก็นิยมเรียกว่า ปัจจัย คงเห็นว่าเงินนั้นสามารถนำไปใช้สอยซื้อหาปัจจัยสี่อย่างนั้นได้ หรือเป็นสิ่งที่แทนปัจจัยสี่นั้น จึงพลอยเรียกว่าปัจจัยไปด้วย
ถ้าท่านสนใจคำที่ใช้ในวัดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน QR Code ในสารานุกรมของโครงงานพวกเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Bensound.com.